สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่าพระนางเลือดขาว แต่ก่อนเราจะไปฟังตำนานพระนางเลือดขาว เรามารู้จักกับเกาะลังกาวี ซึ่งบริเวณที่ตั้งของเกาะลังกาวีนั้น ตั้งอยู่ในฝั่งทะเลอันดามัน ใกล้ฝั่งทะเลตะวันตกเฉียงเหนือของมาเลเซียตะวันตก มีฐานะเป็นอำเภอขึ้นกับรัฐเกดะ อยู่ทางตอนใต้เกาะตะรุเตาจังหวัดสตูลของประเทศไทย เกาะลังกาวีนั้นมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามมากมาย เช่น กระเช้าลอยฟ้าที่สามารถมองเห็นน้ำตก ผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์เบื้องล่าง สะพานลังกาวีสกาย สะพานโค้งรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวที่ยาวและสูงที่สุดในโลก ที่ให้นักท่องเที่ยวได้ขึ้นไปชมความงดงามบรรยากาศของเกาะลังกาวี ซึ่งถือได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คของเกาะ ทั้งยังเป็นสถานที่สำคัญ สิบ แห่งในประเทศมาเลเซีย และสุสานพระนางมัสสุลี เป็นจุดที่มีความเชื่อว่าเป็นสถานที่ฝังพระศพ มีการจัดแสดงจำลองเหตุการณ์เรื่องราวให้นักท่องเที่ยวได้รับชม จากข้อมูลเมื่อปี สองพันสิบเก้า มีนักท่องเที่ยวมากถึง สามจุดเก้า ล้านคน ประไหมสุหรี คือตำแหน่งมเหสีของสุลต่าน เป็นภาษามาลายู พระนางมัสสุหรี เป็นบุตรสาวพ่อค้าชาวภูเก็ต แต่งงานกับองค์รัชทายาทเกาะลังกาวีประเทศมาเลเซีย ซึ่งอยู่ฝั่งทะเลอันดามัน ใกล้ๆกับเกาะตะรุเตาจังหวัดสตูลของประเทศไทย พระนางมัสสุหรีถูกใส่ร้ายว่ามีชู้ตอนที่สามีออกไปทำศึกสงคราม จึงถูกตัดสินให้ประหารชีวิต แม้จะแสดงความบริสุทธิ์ แต่ก็ไม่เป็นผล ก่อนตายได้อธิษฐานว่า ถ้าฉันบริสุทธิ์ ขอให้เลือดออกมาเป็นสีขาว เพราะว่าสีขาวเป็นสีบริสุทธิ์ แสดงถึงความดี ความงดงามว่าพระนางเลือดขาวไม่ได้โกหก และทำความผิดอย่างที่โดนกล่าวหา พร้อมสาปแช่งเกาะลังกาวีไม่ให้เจริญและไม่มีความสุขไปจนถึงเจ็ดชั่วโคตร หลังจากนั้นจึงได้นำสิรินทรายาหยี ชาวไทยที่สืบเชื้อสาย ทายาทรุ่นที่เจ็ดจากภูเก็ต ประเทศไทยมาถอนคำสาป ทำให้เกิดความเชื่อร่วมและมีอิทธิพลต่อคนในพื้นที่และชาวมาเลเซีย ซึ่งในช่วงปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า รัฐบาลมาเลเซีย สมัยดอกเตอร์มหาเธร์ โมฮัมหมัด นายกรัฐมนตรีคนที่สี่ ได้เปลี่ยนแปลงพัฒนาเกาะลังกาวีให้เป็นที่ท่องเที่ยวและรีสอร์ท และสมเด็จพระราชาธิบดีสุลต่านอับดุลฮาลิม ได้ให้สมญานามว่าเกาะอัญมณีแห่งกาดะ เพื่อลบภาพจำเกาะร้างอันน่ากลัว และยกระดับการท่องเที่ยวของเกาะลังกาวีที่ขาดการดูแลและพัฒนาเพื่อดึงดูดให้นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียที่ข้ามมาเที่ยวฝั่งประเทศไทย เที่ยวอยู่ในประเทศของตน รัฐบาลมาเลเซียจึงต้องการพัฒนาเกาะลังกาวีให้เจริญทัดเทียมเกาะอื่นๆในประเทศ และตั้งเป้าหมายในการเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลก จึงใช้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ตำนานพระนางเลือดขาวของเกาะลังกาวีให้เป็นเรื่องจริงเพื่อสร้างความน่าสนใจดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียและกลุ่มที่ชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์มาเที่ยวที่เกาะลังกาวี รวมถึงนักท่องเที่ยวต่างชาติ เช่น ไทย ได้รับอิทธิพลจากเรื่องเจ้าหญิงทายาทพระนางเลือดขาวรุ่นที่เจ็ด จากจังหวัดภูเก็ต สร้างความสนใจในเรื่องราว หาความเป็นไปได้จากเรื่องเล่า และการมีอยู่ของคนในเรื่อง และนำไปสู่การท่องเที่ยว เพื่อดูสถานที่จริง ซึ่งเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวได้สำเร็จ